องถอดออกดูแว่นนะจะลองถอดออกเบิ่งนะ
เอา เอานี่แว่นนี่เอา
โอ้ยตอนนี้ซาร่าที่ใส่ก่อน
เอาใส่ มันจะคึมผล
ป้าซาร่าไปเมืองแล้ว
เอามองมาดูมองมากล้องดู
เมื่อเมื่อมันค่ำแล้วฝนมันตกฝนที่ตกแล้ว
แดดบ่บาดนี้
จุดแล้วก็ได้ส่งน้ำพระพุทธรูปและองค์หลักเมืองจำลองด้วยนะคะซึ่งก็จะมีเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะคะสำหรับการส่งน้ำพระพุทธรูปและองค์หลักเมืองจำลอง
โอ้โห พี่น้อง
กินกันแล้ว ส่งน้ำพระอยู่สนามหญ้านะคะเดินไปทางเส้นลีลาวดีได้เลยนะคะในน้ำนะคะใน
นะ จะกินกะแลม
ฝั่งสนามหญ้านะคะเดินตามเส้นลีลาวดีไปนะคะ
โอ้ ไปบอกว่ากะแลมก็เจ้าก็บ่ขายให้เจ้าแล้ว
จำลองนะคะ
เดี๋ยวคนขายก็บอก
เรียบร้อยแล้วนะคะ
กะแลมคืออะไรอีก
ด้านขวามือจะส่งน้ำพระ
โอ้ ดูสิพี่น้อง อากาศ บ่ได้เป็น อุปสรรค กับนักท่องเที่ยวเลยนะครับพี่น้อง
ให้กับวัดที่เป็นอริของเรา
ถึงจะ ร้อนแค่ไหนก็ยังมีนักท่องเที่ยวเนาะที่เข้ามาเต็ม
ร้อนแค่ไหนก็ต้องสู้ๆไหว้ศาลหลักเมืองก็ประตูนี้จ้ะ
เดี๋ยวพาสาวลาวไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ที่ประชาชน
เนาะ
ดอกไม้ไหว้พระครับพี่ยี่สิบบาท
ศาลหลักเมืองประชาชนต่อนะคะให้กับประชาชนทุกท่าน
พี่ชายพี่ผู้ชาย
เอาเอาครับเอาเอาเอา
บูรณะศาสนสถานโรงเรียนวัด
เดี๋ยวพาสาวลาวไหว้ศาลหลักเมืองก่อน
อันนี้ต่างหาก
นะครับก็คือวัดพระแก้วก็จะเข้าได้อีก ทางนู้นนะครับอีกประตูหนึ่งนะครับนู่นนะเดี๋ยวบาวไทยจะพาทุกคนรอไปทางนู้นนะครับเนาะ
ครอบครัวรวมถึงธุรกิจ
เดี๋ยวตอนนี้สาวลาว
แล้วไม่เอาให้พี่เขา
ถือ
เหรอ
ไหว้ศาลหลักเมือง
ของปิดพระปิดเสาหลักเมือง
เอาเอาเอาครับ
ด้อยโอกาสทางสังคมผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและ
ตอนนี้
ผู้ที่ทำคุณประโยชน์เพื่อแผ่นดินนี้อย่างทหารผ่านศึกด้วยนะคะทุกท่านสามารถที่จะมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลให้กับองค์พระหลักเมืองและ
บาวไทยเปลี่ยน เปลี่ยนแผนเนาะครับพี่น้อง พาสาวลาวเขาไปไหว้ศาลหลักเมืองเลย
เทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์กันได้นะคะด้วยการเข้ามาใช้บริการดอกไม้ธูปเทียนกันภายในศาลหลักเมืองนั่นเองนะคะ
เนาะ นี่ก็คือเป็นการทำบุญเหมือนกันเนาะครับ
ชุดละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับชุด
เฮ้ยสาวลาว เป็นแนวไหนเนาะ
สักการะองค์พระหลักเมือง
ให้ครึ้มฝนอยู่ตอนนี้นะ
มาร่วมกันทนุบำรุงและบูรณะ
มืดฝนบ่
ใส่
มืด
ปฏิสังขรณ์
แว่นเข้าไป
ฝน
ศาลหลักเมืองนะคะด้วยการเข้ามาใช้บริการดอกไม้ธูปเทียน
ใส่แว่นเข้าไปแล้วนะมาหอดเลยเพราะว่า
ไป
กันได้
ฝนนะ
ไปยางยาง
นี้นะคะ
อาเชิญนะครับก็สักการะครับซื้อตรงนี้ก็ได้ข้างในก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับเดี๋ยว
ได้เข้ามาซื้อดอกไม้ธูปเทียน
อ่าก็ถ้าตรงนี้ไม่สะดวกก็เข้าไปซื้อหน้าสำนักงานได้เลยนะครับชุดละสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ
พาสาวลาวเข้าไป ไหว้ศาลหลักเมืองเนาะครับ ที่
เชิญมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลให้กับองค์พระหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ด้วยการเข้ามาใช้บริการดอกไม้ธูปเทียนของศาลหลักเมืองเติมตะเกียงพระประจำวันเกิดท่านไม่ต้องเข้าแถวเติมกันทุกวัน
ข้างท้องสนามหลวงเนาะครับข้างวัดพระแก้วเนาะ คนเยอะมากเลยครับทุกคน นู่นนะ
เกิดวันไหนเติมวันนั้นเติมเฉพาะวันเกิดของท่านนะคะเติมที่วันเกิดตัวเองวันเดียวนะคะน้ำมันเติมตะเกียงพระประจำวันเกิด
เต็มเลย ครับไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับต่อการ ใส่ชีวิต
สำหรับประชาชนนะคะที่มีความประสงค์อยากจะถวายละครรำให้กับองค์พระหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ได้รับชมนะคะสามารถที่จะไปติดต่อจองเที่ยวรำกันได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ภายในอาคารสำนักงานนะคะละครรำถวายเที่ยวละสี่ร้อยบาทนะคะท่านใดที่
เนาะ ใส่ชีวิต ต่อคิวยาว
มีความประสงค์อยากจะถวายละครรำให้กับองค์พระหลักเมืองและเทพาคนละสี่ร้อยบาท
พาสาวลาวมาไหว้ศาลหลักเมืองเนาะครับพี่น้อง คนเยอะมากเลยครับทุกคน
ได้
โอ้ย
ติดต่อจอง
ร้อนบ่ร้อนบ่
ประชาสัมพันธ์ภาย
บ่ฮ้อนดอกเจ้าใส่แว่นเนาะ
เพื่อให้ประชาชนทุกท่านนะคะได้ระมัดระวังทรัพย์สินที่มีค่าของท่านด้วย
พี่น้อง คนเยอะมากครับ
สะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้านะคะรูดซิปปิดกระเป๋าให้เรียบร้อยระวังถูกล้วงกระเป๋าระวังถูกกรีดกระเป๋ากันด้วยนะคะ เอามือจับกระเป๋ากันไว้ตลอดเวลานะคะระหว่างที่ท่านกำลังทำกิจกรรมต่างๆนอกจากจะสะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าและรูดซิปปิดกระเป๋าแล้วก็อยากขอให้ท่านนั้นได้เอามือจับกระเป๋ากันไว้
ไหว้จากจุดไหนก่อน ไหว้เข้าไป
ระมัดระวังทรัพย์สินที่มีค่าของท่านด้วยนะคะ ในศาลหลักเมืองนะคะ
คนเยอะมากเลยครับทุกคน
ในศาลหลักเมืองเรามีเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนต่างๆนะคะไว้บริการให้กับประชาชนทุกท่าน
ถึงอากาศจะร้อนแต่ว่า ประชาชนคนไทยนะครับ รวมทั้งชาวต่างชาติด้วย เต็ม
ชุดละเจ็ดสิบบาทนะคะชุดสักการะองค์พระหลักเมือง
กราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ทางวัดพระแก้วกรุงเทพมหานครนะครับ โอเคเดี๋ยวบางไส้สี่ไป กราบไหว้ขอพรก่อนนะครับ
เครื่องสักการะ ดอกไม้ธูปเทียนต่างๆนะคะไว้บริการให้กับทุกท่านนะคะชุดละเจ็ดสิบบาทสำหรับชุดสักการะองค์พระหลักเมืองนะคะไหว้ได้สิบจุดแล้วได้ส่งน้ำพระพุทธรูปและ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับทุกคนคนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวพาสาวลาวไป ปิดทองก่อนนะครับพี่น้อง
องค์หลักเมืองจำลองด้วยมาร่วมกันนะคะทั้งบำรุงศาลหลักเมืองและก็มาร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลหลักเมืองกันได้ด้วยการเข้ามาใช้บริการนะคะดอกไม้ธูปเทียนกันได้ภายในศาลหลักเมืองแห่งนี้นะคะ
คนเยอะมาก
ทางศาลหลักเมืองจะนำทำบุญที่ประชาชนทุกท่านนะได้เข้ามาซื้อดอกไม้แล้วอยากจะได้ร่วมกันสร้างบุญกุศลและสะสมพลังบุญนะคะร่วมกับองค์พระหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ในการที่จะช่วยเหลือทหารผ่านศึกซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกและนอกจากนี้ทุกท่านนะคะยังจะได้ร่วมบุญใหญ่ไปกับเจ้าพ่อหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ในการเป็นเจ้าภาพ
เนาะ เราเรา
ทอดกฐินพระป่าถวายให้แก่วัดต่างๆในหลากหลายวัตถุประสงค์เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกด้วยได้นะคะคุณได้ที่ด้านหน้าอาคาสำนักงานสำหรับเครื่องสักการะ
ซื้อน้ำมันตะเกียงป่ะครับ
ธูปเทียนนะคะชุดละเจ็ดสิบบาทเพื่อราคาเป็นสิบบาท
พาสาวลาว ปิดทองนะครับพี่น้อง
ทางนั้นเพิ่นสรงน้ำพระ สรงน้ำอบน้ำหอมพระ
ด้วย
เป็นได้
ตอนนี้ก็ว่างหันนะฮ้อนได้ตอนนี้สาราได้ทำบุญไปแล้วก็ ผ่อนคลาย <laughs> ก็เศร้าฮ้อนแล้วก็
เย็นบ่ ร้อนจั่งใดมืดคือฝนสิตก
แน่นอน ไปปฏิ ล่ะ อย่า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  มาฝั่งนี้ ไปก็ในบอกว่าติดก่อนนะ
นะ เอาเกิบฟังนะ
หนึ่งสองสามไทย
ก็ ไป สรงน้ำอบ
ขวดละสิบบาทนะครับแบบนี้แยกได้นะครับ
บ่าวลาว บ่าวชัยคนโก้ยังบ่แล้วเนาะเพิ่นยัง
ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ขวดละสิบบาทที่ขายน้ำดื่มจะมีตรงนั้นมีน้ำดื่มบาท บาท และน้ำยี่สิบนะครับ แยกได้นะครับ เมื่อได้ยินเสียงแล
ต้อนนี้บ่าวชัยเพิ่นก็สิสรงพระเนาะ
ว บริเวณรอบๆสถาน
อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ร้อนนะครับเข้ามาเลยครับ
พาพี่น้องมาเฮ็ดบุญไหว้พระ
ที่ศาลหลักเมืองมีเต็นท์หลายเต็นท์นะครับมายืนพักผ่อนได้นะครับ
สรงพระ
ไม่ว่าจะเข้าทางจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่งโน้น
ตอนนี้สาวลาวก็สิได้มาส่งพระเพราะว่ามา
หน้าวัดพระแก้วนั่นก็มีร่มเย็นๆนะครับ
อยู่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ตัวใหญ่นะครับอยู่ด้านโน้น
คนหลายหลายแต่ก็แดด
ได้เข้ามาได้เลยนะครับมาซื้อตรงที่หน้าเต็นท์ก็ได้นะครับด้านโน้นนะครับ หน่ายนะครับซื้อด้านโน้น ตอนนี้ชุดสองชุดสามแล้วก็ทำบุญใส่ตู้ตามสถานเราก็เริ่มต้นจากจุดที่หนึ่งเลยครับ จุดที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือหอพระพุทธนะครับหอพระพุทธสูง ตูสี่ด้านนะครับจุดนี้ ถวายตัวนะครับแล้วก็อธิษฐาน
ผิด
ตั้งเสานะครับหลวงพ่ออาจารย์อยู่
<laughs> บ่าวชัยคนโก้ต่อแถวผิด
แล้วก็ได้
ได้ลบมาใหม่แล้ว
นะครับเปิดบูชาเทวดา
ต่อแถวสรงพระ
เรานะครับ เทวดาที่เกิดจากที่มาการ
แถวยาวเหยียดเลย
เก้าที่เจ็ด พระราหูที่สองพระเกศเก้านะครับ เรามีจุดพิเศษนะครับโดยเฉพาะกิจนะครับที่สวนน้ำพระพุทธนะครับ ดูทางด้านนะครับ ผู้คน
ก็ยืนเบิ่ง
แดด
ตอนนี้ก็มีลูก
ใส่แบบ
แดดแห้งบ่
ศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองยืนกันเยอะนะ
แดดแห้ง
นี่ก็คือครั้งแรกของสาวลาวเนาะครับที่ได้เข้ามากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนาะครับพี่น้อง
ครับ ไปดูวัตถุมงคลของศาลหลักเมืองนะครับ ไม้ติดมือนะครับไปฝากญาติพี่น้องของเรานะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไซก็สิจบส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของบ่าวไซเนี่ยเด้อพา
จะได้เป็นสิริมงคลทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับวัตถุมงคลของศาลหลักเมืองนะครับ
พาสาวลาวมากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนาะครับพี่น้อง
เชิญได้นะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
เป็นอะไร พ้อกันคลิปใหม่
เจ้าพ่อหลักเมืองจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
ไม่นะครับคนละต้นบาทบาทนะ
บ๊ายบาย
นะครับ
ไปแล้วพี่น้อง
ใจนะ
สอบถามได้นะครับ
ก็ อากาศร้อน